ยังไงน้องเบล ไปเรียนมาเป็นไงบ้าง ขายของกับเรียนไหนดีกัน ทั้งสองเลยอ่าขายของก็ได้เงินนะครับแล้วก็เรียนก็ได้ความรู้เนาะ นี่วันนี้ผมก็แวะเวียนกลับมาหลังจากที่น้องได้ไปเรียนหนังสือแล้วก็แวะเวียนกลับมาเยี่ยม ดูนะครับให้ผู้ชม เอฟ ซี ได้ได้ได้ความคืบหน้าเนาะของน้องตอนนี้น้องก็ยังขายของนะครับน้องเบลจะมาแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมที่มาขายของอะเนาะ อ่า แล้ววันหยุดอะวันหยุดก็ไปใช่ไหม อ่าถ้าหมูถ้าโรงเรียนหยุดก็ไปขายของนะครับ
นี่ งาน